เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสภาพดีราคาไม่แพงให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับเป็น Mitsu ท้ายเบ็นท์ครับเกียร์ออโต้ เครื่อง 4G15 นะครับ 1,500 cc ประหยัดน้ำมันครับ เครื่องเดิมๆน้ำมันล้วนเครื่องดีเดินนิ่งนะครับเกียร์นุ่มๆระบบของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะครับแอร์หนาวไฟฟ้าใช้ได้ครบล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ภายในสวยๆครับติดฟิล์มรอบคันความร้อนปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนขี่ไกลได้สบายครับ นะครับก็รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับคันนี้ช่วงล่างดีไม่มีโยงเยงไม่มีร่อนครับ ขับนิ่งๆเลี้ยวไม่ดัง น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ ราคานี้ก็ คุยกับเจ้าของได้ครับติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนะครับพามาดูภายในกันก่อนนะครับไม่ได้ดูภายในครับเป็นเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะผ้าครับ เบาะผ้าสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้า4บานแผงประตูสวยๆเดิมๆครับ นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับ